กราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พี่ๆพบกับดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆนะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องนะคะ ใน อี พี ที่สองร้อยสิบสองค่ะพี่ๆนะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องใน อี พี ที่สองร้อยสิบสองค่ะ วันนี้น้องมีพระนะคะพี่ๆนะมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ หลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆเนาะ หลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ พระช่องน้องค่ะพี่ๆเป็นพระเหมาพระบ้านนะคะพี่ๆนะเป็นพระเช่าเหมารวมนะคะ ชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงนะคะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆเนาะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้นะคะ น้องปล่อยให้ในราคาองค์ละสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆเนาะน้องปล่อยให้ในราคาองค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ สามองค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆนะสามองค์ หนึ่งพัน บาทค่ะ ช่องทางการติดต่อค่ะพี่ๆศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ดค่ะพี่ๆนะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ดค่ะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆเนาะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะพี่ๆนะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ๆเนาะ ถ้าเป็นปลายทางนะคะจะมีค่าจัดส่งเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ พี่ๆท่านไหนที่พร้อมโอนนะคะพี่ๆนะสะดวกโอนนะคะน้องยินดีจะส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆเนาะพร้อมโอนสะดวกโอนน้องยินดีจะส่งให้ฟรีนะคะติดต่อเข้ามาค่ะทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าเป็นปลายทางนะคะพี่ๆนะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทค่ะพี่ๆท่านไหนที่พร้อมโอนสะดวกโอนนะคะน้องยินดีจะส่งให้ฟรีค่ะสี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆนะปล่อยให้ในราคาสี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน บาทนะคะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ดค่ะพี่ๆเนาะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้เลยค่ะ เริ่มที่รายการแรกเลยค่ะพี่ๆ เริ่มรายการแรกเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะเริ่มรายการแรกเป็นพระสมเด็จค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ เป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมค่ะพี่ๆนะ ด้านข้างค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ เลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีนะคะพี่ๆนะต่อไปรายการที่สองค่ะพระสมเด็จรายการที่สองค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆนะ ด้านข้างค่ะขออภัยค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่สามค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆนะรายการที่สามนะคะถัดไปรายการที่สี่ค่ะพี่ๆหลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆนะพระอาจารย์คูณค่ะพี่ๆวัดบ้านไร่ค่ะอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่ๆนะอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกฉลองพระประธานค่ะพี่ๆนะวัดแจ้งนอกในเมืองนครราชสีมาค่ะสองห้าหนึ่งสองค่ะ หลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะพี่ๆอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะคะพี่ๆนะถัดไปรายการที่ห้าค่ะ หลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆนะรายการที่ห้าเป็นหลวงพ่อทวดค่ะด้านข้างค่ะ ไม่ชัดไม่เห็นยังไงให้น้องแกะให้ดูได้นะคะพี่ๆนะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่หกค่ะพี่ๆนะรายการที่หกค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ถัดไปค่ะพี่พี่พระสมเด็จรายการที่เจ็ดค่ะพี่พี่นะพระสมเด็จรายการที่เจ็ดค่ะด้านหน้าค่ะพี่พี่ ด้านข้างค่ะ พระสมเด็จนะคะพี่ๆนะรายการที่เจ็ดค่ะ ถัดไปรายการถัดไปเลยค่ะพี่ๆเนาะรายการที่แปดค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะพี่พี่ ถัดไปรายการที่เก้าค่ะพี่พี่นะรายการที่เก้าค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่พี่ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะพี่พี่นะด้านหน้าค่ะ ถัดไปรายการถัดไปเลยค่ะพี่พี่นะรายการที่สิบค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่พี่ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ถัดไปเลยค่ะพี่พี่นะพระสมเด็จรายการที่สิบเอ็ดค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่พี่ ด้านข้างค่ะ พระสมเด็จเกศชัยโยค่ะพี่พี่นะด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่พี่นะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ถัดไปรายการที่สิบสองค่ะพี่พี่ รายการที่สิบสองค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ พระสมเด็จค่ะพี่ๆนะรายการที่สิบสองนะคะ ด้านหน้านะคะพี่ๆ ถัดไปรายการถัดไปเลยค่ะพี่ๆเนาะรายการถัดไปนะคะพี่ๆรายการที่สิบสามค่ะด้านหน้าค่ะพี่ๆพระสมเด็จรายการสุดท้ายค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะพี่ๆนะปล่อยให้ในราคาสี่ร้อยบาททุกรูปทุกองค์นะคะพี่ๆเนาะทุกรูปทุกองค์เลยนะคะพี่ๆ ถัดไปพระปิดตาค่ะพี่ๆนะ รายการนี้น้องปล่อยเป็นคู่นะคะพี่ๆหรือถ้าจะซื้อแยกได้นะคะพี่ๆนะแต่ถ้าเป็นคู่นะคะน้องให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ๆนะสองรายการน้องให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ๆรายการเดียวให้สี่ร้อยบาทค่ะพี่ๆนะน้องปล่อยให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะคะด้านหน้านะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ จะเช่าแยกหรือเช่ารวมกันนะคะพี่ๆนะน้องได้หมดเลยนะคะพี่ๆ เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ๆนะถ้าเป็นสองรายการนี้น้องปล่อยให้เจ็ดร้อยบาทนะคะ แต่ถ้ารายการเดียวก็ยังสี่ร้อยบาทเหมือนเดิมนะคะพี่ๆนะถัดไปรายการที่สิบห้าเนาะด้านหน้าค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ <coughs> ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ถัดไปรายการที่สิบหกค่ะพี่ๆนะรายการที่สิบหกค่ะ หลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆ ถัดไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ หลวงพ่อปานทรงหนุมานค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อปานทรงหนุมานค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ถัดไปค่ะพี่ๆนะรายการที่สิบแปดค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ถัดไปรายการที่สิบเก้าเลยค่ะพี่ๆนะรายการที่สิบเก้าเลยนะคะ หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะ ฐานค่ะ หลวงพ่อคงค่ะพี่ๆนะต่อไปรายการนี้เป็นหลวงพ่อคงค่ะ อำเภอขลุงค่ะพี่ๆนะจังหวัดจันทบุรีค่ะพี่ๆเนาะจังหวัดจันทบุรีค่ะ สองห้าหนึ่งสี่ค่ะพี่ๆนะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะงานผูกพันธสีมาค่ะพี่ๆนะงานผูกพันธสีมาวัด สับพรสค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อคงค่ะพี่ๆเนาะหลวงพ่อคงจันทบุรีสองห้าหนึ่งสี่ค่ะ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ หลวงพ่อทิมค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อทิมค่ะที่ระลึกฉลองอายุครบแปดรอบค่ะพระครูภาวนาภิรัตน์ค่ะพี่ๆนะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะสองห้าหนึ่งแปดค่ะ หลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆนะหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆถัดไปรายการถัดไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ หลวงพ่อหลิวค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองค่ะพี่ๆรุ่นมหาลาภค่ะพี่ๆนะรุ่นมหาลาภค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองค่ะพี่ๆนะ ถัดไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆเนาะรายการที่ยี่สิบสามค่ะ <coughs> พระอาจารย์ขันค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นพระอาจารย์ขันค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดนกกระจาบค่ะพี่ๆนะพระอาจารย์ขันวัดนกกระจาบค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะพี่ๆนะรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ถัดไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆนะ รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ หลวงพ่อทวดน้ำทะเลจืดค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ หลวงพ่อทวดนั่งบัวค่ะพี่ๆนะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเขียนพระพรหมปัญโยค่ะพี่ๆนะ หลวงปู่ดู่ค่ะพี่ๆ พระพรหมปัญโยหลวงปู่ดู่ค่ะ วัดสแกค่ะพี่ๆนะ อยุธยาค่ะพี่ๆ เขียนอยุธยานะคะพี่ๆ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ <coughs> สวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ หลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆเนาะ ถัดไปรายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะพี่ๆ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆนะ จังหวัดสมุทรสาครค่ะพี่ๆเนาะ จังหวัดสมุทรสาครค่ะ อายุครบแปดสิบปีค่ะพี่ๆนะ อายุครบแปดสิบปีค่ะ สองห้าสองห้าค่ะ ถัดไปรายการถัดไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อโอดค่ะพี่ๆนะ เขียนรายการนี้หลวงพ่อโอดค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆนะ ที่ระลึกฉลองศาลาเจ้าพ่อดาบทองค่ะพี่ๆนะ ขออภัยค่ะ เขียนที่ระลึกศาลเจ้าพ่อดาบทองค่ะ สองห้าสามศูนย์ค่ะ หลวงพ่อโอดค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อโอดนะคะ ที่ระลึกฉลองศาลเจ้าพ่อดาบทองค่ะพี่ๆ ถัดไปค่ะพี่ๆนะรายการถัดไปเลยค่ะพี่ๆรายการที่ยี่สิบแปดค่ะพี่ๆหลวงพ่อวงค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อวงค่ะ พระครูวิสุทธิศิลาจารย์ค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อวงค่ะ ด้านหลังค่ะวัดมะกอกค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อวงวัดมะกอกค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ <coughs> ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อวงค่ะพี่ๆนะ ถัดไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการสุดท้ายค่ะพี่ๆนะ <coughs> ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษค่ะพี่ๆยี่สิบห้าพุทธศตวรรษค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ค่ะพี่ๆนะสำหรับวันนี้นะคะน้องก็มีพระนะคะมาแบ่งปันพี่ๆนะคะยี่สิบเก้ารูปยี่สิบเก้าองค์ด้วยกันค่ะพี่ๆนะยี่สิบเก้ารูปยี่สิบเก้าองค์ด้วยกันนะคะ พระช่องน้องนะคะพี่ๆเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมค่ะพี่ๆเนาะชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงนะคะพี่ๆติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆเนาะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆนะสี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน บาทค่ะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ดค่ะพี่ๆเนาะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ดนะคะวันนี้ถ้าน้องพูดผิดพลาดไปประการใดนะคะพี่ๆนะน้องต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆเนาะ ถ้าพูดผิดพลาดไปประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะวันนี้ดวงใจพระเครื่องนะคะพี่ๆนะขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่ๆเนาะกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านด้วยนะคะพี่ๆนะยังไงน้องฝากกดไลค์นะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อไปด้วยค่ะพี่ๆนะสวัสดีค่ะ